สวัสดีครับ วันนี้ที่สอบถามกันมาเยอะนะครับ เราจะมาอธิบายในส่วนของ ใบแปะสินค้าที่เชลฟ์นะครับ แล้วก็จุดสั่งซื้อที่ทำได้อย่างง่ายดายนะครับ เป็นตัวเสริมเข้ามานะครับโอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราจะไปอธิบายในส่วนนี้ว่า easy to easy นี่คือยังไงครับ ง่ายในง่ายนะครับ เข้าไปที่สินค้านะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเคล็ดลับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อน เวลาเราจะพิมพ์อะไรบาร์โค้ดเนี่ยบางทีต้องเข้าๆออกหลายหน้านะครับ ไม่ต้องครับ สมมุติว่าวันนี้เรายิงสินค้าเราอยากจะพิมพ์ไข่ไก่ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเห็นไหมครับ รูปขึ้นมา บาร์โค้ดนะครับ หลังช่องนะครับ กดทีเดียวเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ ตรงนี้เห็นขึ้นมาไหมครับ ไม่ต้องป้ายนะครับ เราก็ใส่จำนวนนั่นเลยครับว่าเราต้องการพิมพ์กี่ดวงนะครับ เลข8เห็นไหมครับ ผมใช้เมาส์นะ ผมไม่ได้ใช้เมาส์นะ ก็คือเลข8แล้วคุณกด enter ได้เลยนะครับ ขึ้นมาให้พร้อมพิมพ์เลยเห็นไหมครับ คุณก็พิมพ์ได้เลย easy นะครับ โอเค ไปในส่วนเห็นไหมครับ เราก็ทำงานได้ ไปในส่วนอื่นที่ผมจะแนะนำนะครับ ที่วันนี้จะคลิปหลักๆที่จะแนะนำคือการ สร้างใบแปะชั้นวางนะครับ ก็อยู่หน้าเดียวกันนี่แหละครับ ไม่ต้องออกไปไหนครับ ก็คือเราทำงานอยู่ในระบบอยู่หน้าเดียวเลย ก็สามารถทำงานเข้าไปครับ เว้นว่างไว้นะครับ ทุกช่องคือพิมพ์สินค้าทุกชิ้นที่มีอยู่ในระบบกดพิมพ์ได้เลยครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ไปแปะได้เลย เรียงตามชื่อเรียงตามรหัสทำได้เลยนะครับ แล้วมันจะสะดวกสบายยังไง มาดูครับ อย่างวันนี้นะครับ อยากจะหาว่าจะไปติดในหมวดกาแฟ เราก็พิมพ์แค่คำว่ากาแฟครับ กดพิมพ์ครับ ออกมาแต่กาแฟครับ คุณก็ไปติดเชลฟ์กาแฟของคุณได้เลย ง่ายมากนะครับ ครั้งเดียวก็ทำได้นะครับ หรือว่าใครแบ่งประเภทอะไรไว้ก็เลือกประเภทครับ เครื่องดื่มอื่นๆมีไหมที่เลือกไว้นะครับ บริษัทที่ซื้อมาแมคโครหน่วยนับเป็นกล่องอะไรเป็นกล่องกดพิมพ์มามันจะออกอะไรที่เป็นกล่องใหญ่อะครับ คุณก็ไปพิมพ์ได้เลยนะครับ ได้อย่างง่ายดายออกบาร์โค้ดออกเลขออกชื่อนะครับ จำนวนตัวนี้ก็ออกแบบได้นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการใบแปะชั้นวางที่เป็นแบบไหนนะครับผม โอเค แล้วยังมีใน Easy ใน Easy อีกตรงไหนครับ ถ้าเราแบ่งประเภทชั้นวางไว้แล้วเนี่ย อย่างวันนี้ผมแบ่งไว้แล้วนะครับ ผมจะพิมพ์ใน ชั้น B1 ครับ แล้วกดพิมพ์ครับ สินค้าที่อยู่ในชั้น B1 จะออกมาครับ แล้วก็ พิมพ์แล้วไปแปะชั้น B1 ได้เลยครับโอเค มีชั้นอะไรผมไปดูชั้น A1 ครับ ที่เราทำไว้นะครับ เห็นไหมครับ สินค้าชั้น A1 มีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 8 รายการนะครับ ก็ทำได้เลยโอ้ไปถึงชั้น 11 ครับ พิมพ์ได้ง่ายๆครับ อัปเดตชั้น 11 มี 3 รายการก็จะออกมาตามนี้เห็นไหมครับ easy ง่ายๆมากเลย โอเค นี่ก็คือในส่วนของชั้นวางนะครับ คลิปต่อไปเราอาจจะมาพูดถึงในส่วนของจุดสั่งซื้อนะครับ ว่าการใช้งานง่ายขนาดไหน ผมรวมให้ในคลิปเลยละกันครับ เช็คสต็อกง่ายๆครับอะไรที่ต่ำกว่าเท่าไหร่50มีเท่าไหร่เรากดออกมาได้เลยครับ เขาจะบอกเลยนะครับว่าสินค้าอะไรที่ต่ำกว่า50ออกมาหมดเลย ในส่วนนี้ถ้าอะไรต่ำกว่า1ออกมาเท่าไหร่เห็นไหมครับก็จะบอกมาหมดเลย ก็คือจะกรีดลงมานะครับ โอเคจะพิมพ์ใบสั่งซื้อก็พิมพ์ได้เลยนะครับอะไรที่ต่ำกว่าผมดูนะครับอะไรที่ต่ำกว่า2พิมพ์ใบสั่งซื้อเห็นไหมครับเห็นรายการออกมาไหมครับ นี่เป็นสำหรับ จะได้พิมพ์ไปแมคโครโลตัสนะครับกดพิมพ์ได้เลยครับ เครื่องปริ้นสลิปนะครับที่เราเคยใช้งานเครื่องพิมพ์เสร็จก็จะกลายเป็น รายการที่เราจะไปสั่งซื้อนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่จะต้องไปแมคโครโลตัสก็ นำใบนี้ครับแล้วเรามีช่องสี่เหลี่ยมไว้ให้นะครับก็ไปใส่จำนวนขายหรือ จำนวนที่ต้องการที่จะเพิ่มสต็อกตอนซื้อได้เลยนะครับจะได้รู้นะครับเห็นไหมครับง่ายดาย easy มากเลย ช่องข้างล่างนี้ก็ทำงานเหมือนกันนะครับก็จะเป็นระบบการตั้ง จุดเตือนสินค้าที่มีในใบรายงานที่เรากำหนดไว้ในสินค้านะครับที่เราเคยอธิบายในคลิปต้นๆนะครับ เห็นไหมครับ จุดสั่งซื้อ50ตัวนี้เหลือ2ก็จะเป็นการเตือนนะครับ Easy เนี่ย Easy ครับเราก็กดพิมพ์เลยครับคอนเซปต์ของเราเหมือนเดิม เห็นไหมครับโอเคจะใช้เด็กในร้านไปซื้อครับ หรือไปหาเฮียขนส่งที่ไหนก็ได้ฮะเอาบิลใบนี้ไปส่งให้เขาเลยครับเดี๋ยวเขาจัดมาให้ตาม list รายการข้างหลังนะครับโดยใช้กระดาษนี้ครับไม่เปลืองครับ ใช้เสร็จจะได้เก็บครับว่าเป็น A4 อาจจะเปลืองไปหน่อยนะครับเราออกแบบมาให้ทุกจุดนะครับ โอเค ง่ายๆครับก่อนไปก็เสริมอีกทีนะครับ วันนี้ผมจะขายไข่ไก่8ฟองนะครับวิธีที่ง่ายสุดก็คือกด F9 ครับ กด F9 นะครับไม่มีป้ายนะครับใส่จำนวนครับกด Enter ครับ แล้วถ้าเป็นเมนูด่วนครับ เลือกที่รูปได้เลยครับ ไข่ไก่เห็นไหมครับเราก็เลือกไข่ไก่ได้เลย8ฟองในการขายโอเคครับวันนี้ ทิปสั้นๆจะกระล่อไปเกือบ6นาทีนะครับ Easy to Easy ครับชั้นวางจุดสั่งซื้อ เมนูลัดเมนูด่วนไข่ไก่นะครับที่เราจะพิมพ์ได้อย่างง่ายดายครับสวัสดีครับ
BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ